สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ จะนำเสนอประเด็น เหตุผลที่คนไทยควรต่อต้านกฎอัยการศึกนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันพอสมควรเลยนะครับ เรื่องของการประกาศกฎอัยการศึกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็ในระดับนานาชาตินั้นมีการตั้งคำถามกันแล้วนะครับ ว่าสมควรหรือไม่จำเป็นหรือไม่นะครับ เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับ มันยังไม่ได้เกิดเหตุนะครับ ทหารก็ประกาศ กฎอัยการศึกก่อนล่วงหน้า ซึ่งมันไม่มีทางจะทราบได้เลยว่าจะเกิดเหตุร้ายจริงหรือไม่อย่างไร อาจจะมีเหตุของการว่ามีคนพกอาวุธจับแกนนำบางส่วนที่พกอาวุธได้ แต่จริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องของอาวุธสะสมอาวุธต่างๆเนี่ย มันก็ชัดเจนว่าทหารเองก็รู้ว่าฝั่งกปปส.มีอาวุธมาตลอดนะครับ ก็จะมองว่าเป็นเจตนาดีก็ได้ นั่นถึงมาชวนคิดชวนคุยนะครับ ว่าไม่อยากให้เกิดการฆ่าฟันกัน ครับตัดไฟแต่ต้นลมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เหตุผลลึกๆนะครับ ในเชิงวิชาการนั้นสามารถจะคุยกันได้ว่า มันประชาชนนี่สมควรจะรับกฎหมาย ซึ่งมีอายุเป็นร้อยปีนะ กฎหมายนี้นะครับประกาศใช้ตั้งแต่ปี 2457 นะครับ100 ปีพอดีเลยครับ แล้วก็ก่อนการจะ ประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 นะครับ ตั้งหลายปีนะ 57 กับ 75 นะครับ เนี่ย นะครับ ก็เกือบจะ 20 ปีนะ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ ล้มอำนาจกษัตริย์ คืนอำนาจให้ประชาชน นะครับ สำหรับเหตุผลก็ว่ากันไปอยู่หลายทางนะครับ แต่ผมจะขอยกเหตุผลที่นะคุณ สมศักดิ์รักเธอเสมอเนี่ยได้นำเสนอ นะใน Facebook นะครับ แล้วก็เอาประเด็นความคิดของผมเนี่ยนะตีความเชื่อมให้มันสมบูรณ์นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือมันเป็นประกาศที่ผิดกฎหมาย ประกาศโดยที่รัฐบาลไม่รับรู้นั่นก็หนึ่งแล้วนะครับ คือก็ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจของรัฐบาลละเมิดอำนาจของประชาชนนะ แล้วยังไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการซึ่งเขียนระบุไว้ในกฎหมายนะครับ เมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ย ต้องมีกษัตริย์ครับ เมื่อก่อนนี้กษัตริย์ไม่นะรับสนองพระบรมราชโองการได้อย่างไรนะครับ นี่ก็ผิดนะนั่นหนึ่งละ ในเมื่อถ้ามันผิดกฎหมายเราไม่จำเป็นต้องยอมรับครับ แล้วก็สิ่งที่ทำนั้นก็ถือว่าไอ้คนที่ทำนั้นทำผิดกฎหมายละเมิดกฎหมาย ถ้ายิ่งมีผลกระทบต่อคนอื่นเนี่ยประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งที่ ต้องรับโทษรับทันนะครับ อันที่สองไม่ชอบด้วยเหตุผล นะครับ ก็เหตุเกิดหรือจะเกิดเนี่ยมันในกรุงเทพ แล้วนปช.เขาเองก็ไม่ได้นะนำพลเข้าไปอยู่ใกล้เขตตรงนั้นเขาไปอยู่เขตอักษะ เอาละถ้ามองในแง่อานิสงส์ก็จะมองกันว่าประยุทธ์ต้องการจะนะครับต้องการที่จะ กันไว้ดีกว่าแก้ว่างั้นเถอะนะครับ แต่จริงๆคนอ้าปากคนก็เห็นลิ้นไก่ว่าประยุทธ์นั้นรับคำสั่งจากเปรม และประยุทธ์นั้นเป็นคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และอ้างตลอดว่าจะจงรักภักดีแล้วทางฝั่งเสื้อแดงนั้น นะครับก็จะถูกโยนใส่ร้ายป้ายสีตลอดว่า ไม่ได้รักกษัตริย์ซึ่งมันไม่จริงนะวันนี้เสื้อแดงที่ผมก็ขัดอกขัดใจยังหลงรักยังเชิดชูกันอยู่ไม่ว่าเชิดชูพ่อหรือเชิดชูลูกชายหรือว่า นะลูกหญิงนี่ไม่ค่อยเชิดชูเท่าไหร่ ก็ยังไงก็แล้วแต่สำหรับผมนี่ไม่รักเจ้านะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่เอาก็ดีนะครับ หรือต้องเป็นแบบอังกฤษญี่ปุ่นนั่นจะดีที่สุด ก็ยืนยันมาอย่างนี้ตลอดแต่ปัญหาก็คือว่านี่พอประกาศแล้วปุ๊บเนี่ยแทนที่จะเป็นประกาศเฉพาะ ในกรุงเทพถ้านั่นเนี่ยก็จะสมเหตุสมผลแล้วว่าป้องกันไม่ให้เกิดการฆ่าฟันกัน แล้วนำไปสู่การเจรจาต่อรองกันนะครับบนโต๊ะแทนที่จะต้องมาห้ำหั่นกันอันนี้ผมยังให้เครดิต พลเอกประยุทธ์นะครับแต่ต้องดูต่อจากนี้อีกแต่ว่าที่มันไม่สมเหตุสมผลข้อที่2คือว่าอ้าวแล้วทำไมต้องไปประกาศครอบคลุมทั่วประเทศล่ะครับ ที่อื่นเขาทำมาหากินกันอยู่ปกตินี่ไปไล่จับประชาชนคนเสื้อแดงนะจังหวัดต่างๆเนี่ยแล้วเอาทหารไปตั้ง นะ ตั้งเป็นแก๊งข้างถนนมาเฟียข้างถนนเจ้าพ่ออิทธิพลใหญ่นะครับตั้งโต๊ะนะครับจับ ประชาชน นะครับ ตามล้างตามล่าแต่เล่นข้างเดียวครับไอ้กบฏซึ่งตัวเองคุ้มครองอยู่นั่นนะไม่เคยทำงานนะครับ ก็คือเข้าข้อ3มีเจตนาที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนไทยที่อยู่ฝ่ายเสื้อแดงแหมนี่ก็อาจจะหนักไปหน่อยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยนะ ก็คือพุ่งเป้าไปที่แกนนำนะครับ วันนี้ทำการอะไรแต่หลายอย่างที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ไอ้กฎหมายกฎอัยการศึกข้อนี้เนี่ยนะ มันให้อำนาจ ทหาร ในการที่จะจัดการนะครับจับกุมคุมขังตรวจค้นนะครับแล้วก็เอาไปขังเอาไปทรมานต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะเป็นผลตามมานะ ได้โดยที่ไม่ต้องมีความผิด อยู่ๆทหารวันนี้คุณมีหน้าที่อะไรไปจับ นะครับไปจับประชาชนไปจับแกนนำฝั่งเสื้อแดง เขามีสิทธิ์ที่จะทำได้ตามกฎหมายนี้โดยไม่ต้องขอคำสั่งศาลด้วยนะไม่ต้องมีหลักฐานปรากฏชัดว่าได้กระทำความผิด นี่มันเผด็จการชัดๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมาทำเจาะจงเฉพาะฝ่ายเสื้อแดงนะ มาเจาะจงเอาเฉพาะฝ่ายเสื้อแดง นะครับ ข้อ4นะเรื่องของการปิดสื่อนี่ก็เหมือนกันนะ สื่อสารมวลชนเนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์สำคัญของระบอบประชาธิปไตยมันจะพูดผิดพูดถูกให้มันพูดไป นะครับประชาชนเขาตัดสินใจกันได้ แต่ปรากฏว่าพอเข้ามาตรงนี้ก็บอกว่าไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงก็เลยต้องปิดสื่อ นะครับ มันก็อาจจะสมเหตุสมผลในลักษณะที่ไม่ต้องการให้ไฟมันโหมกระพือแต่นี่มันเล่นไปปิดสื่อเสื้อแดงนะครับ ฟังข่าวนะครับวันนี้เหลือเท่าไหร่ของเสื้อแดงนะครับสถานีวิทยุชุมชนเนี่ยโดนกันทั่วหน้านะครับแล้วก็เอากำลังทหารเข้าไปในยามราตรีวิกาลด้วยไปบุกนะเข้าไปบางทีเขามีผู้หลักผู้หญิง ยิงเรือนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ไปนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย เอาปืนไปขู่ใส่เขาอย่างเงี้ย ทหารอะไรครับ นะ คือสันดานของคนที่เป็นทหารเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ครับทหารไม่ใช่โจรไม่ใช่ นะไม่ใช่พวก อันธพาล ทหารควรจะมีระเบียบวินัยมีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศนะครับแต่วันนี้ทำอะไรอยู่ครับ นะฝั่ง เสื้อแดงเนี่ยโดนกันนะครับแต่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยโอ้ยนะ ปรากฏว่าไม่ยอมปิดสักทีนะเห็นว่านี่คมชัดลึกทีนิวส์ไม่ยอมปิดนะครับไอ้ทีนิวส์นี่ตัว เจ้าพ่อเลยนะครับสำหรับฝั่ง ที่รักเจ้านะครับ วิทยุนะถ้าเป็นของฝั่งที่สนับสนุนฝ่ายนะเผด็จการอำนาจโบราณ นะหรือฝั่งนั่นแหละกปปส.ฝั่งเดียวกันนั่นแหละนะฝั่งที่ประยุทธ์คุ้มครองอยู่นั่นนะ ไม่ปิดครับแต่ไปปิดไล่ปิดของคนเสื้อแดงนี่มันไม่ยุติธรรมมันไม่ใช่เรื่องของการนะจะทำให้เกิด ความยุติธรรมหรือความสงบสุขนะครับ ข้อ5นะครับ ทหารที่ประกาศหนุนกฎอัยการศึกเป็นพวกส่งทหารไปคุ้มครองกบฏสุเทพซึ่งเป็นกบฏต่อแผ่นดิน ถือว่าทหารที่เคยให้การสนับสนุนกบฏก็ถูกอีกครับ ไอ้พวกที่ส่งเข้าไป ทำการคุ้มครองเนี่ยนะ กบฏของนายสุเทพนั่นก็รู้กันอยู่ว่าเป็นพวกที่รับคำสั่งมาจากไอ้พวกฝั่งหนึ่งอะถ้าบอกมาทหารเป็นกลางวันนี้ใครก็จะไปเชื่อนะครับพฤติกรรมต่างๆของทหารที่ผ่านมานั้นมันชัดเจนไปปกป้อง ม็อบนายสุเทพไปดูแลรักษาแล้วใช้สัญลักษณ์นะครับจะเป็นสี นะที่สำคัญใช้สีม่วงสีของพระเทพประกาศกันชัดๆน้องสาวก็ออกมาก่อนหน้านั้นว่านี่แหละใส่เสื้อธงชาติหมาเอาไปผูกเนี่ย ครับเป็นองค์หญิงของ มวลมหาประชาชนนะ แล้วตอนหลังก็ใช้สีชมพูสีเหลืองนะครับ ใส่กันเข้าไป สีกาชาดนะครับเอาไปใส่ในการนี้หมด นะ ทหารเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งดีงามเหล่านี้เหรอมันไม่ใช่นะครับพฤติกรรมของทหารตอนนี้เราเห็นชัดว่ามันไม่ใช่นะครับ แล้วที่จริงพวกนี้ก็คือเป็นพวกที่เป็นถ้าไปช่วยเหลือกบฏ นะครับก็คือกบฏ นะครับจริงๆทหารเนี่ยนะครับไม่รู้รัฐบาลได้สั่งหรือเปล่านะครับสงสัยไม่กล้าสั่งนะ ในช่วงที่มีประกาศมาว่าเป็นกบฏเนี่ยนะครับ มีหมายจับออกมาปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าแทนที่จะสั่งให้ทหารนะไปดูแลจัดการช่วยจับกบฏเนี่ยปรากฏทหารไปช่วยป้องกันกบฏอีกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะสรุปได้วันหลังนี่จะต้อง เอาข้อความต่างๆเนี่ยนะ เอาหลักฐานต่างๆเนี่ยมาจัดการกับนายทหารเหล่านี้ว่าได้ช่วยเหลือกบฏนะครับหลักฐานมันมีนะครับก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ข้อ6นะครับก็ให้ข้อสังเกตว่าจะเป็นการส่งต่ออำนาจให้กับฝ่ายอำนาจโบราณก็แน่นอนน่ะขึ้นมาครั้งนี้เพื่อจะ บีบไม่ให้มีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็จะให้อำนาจนั้น สมยอมกันไปเสร็จแล้วก็จะให้เป็นดั่งใจของไอ้พวก อำมาตย์ใหญ่ นะครับ จะได้กดหัวประชาชนนะครับไม่ให้มีสิทธิมีเสียงเต็มที่วันนี้ก็กดอยู่แล้วเนี่ยต่อไปจะยิ่งหนักกว่านั้นเพียงแต่ว่าจะทำขอบทำเหลี่ยมให้มันดูดีเป็นที่ยอมรับได้แต่เป็นระบอบเผด็จการมากกว่าก่อนการเลือกตั้งรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกนะครับ นี่ก็มันก็เป็นเหตุผลที่ชัดเจนนะครับแต่สิ่งที่คุณสมศักดิ์ไม่ได้นำเสนออะไรชัดเจนนี่ก็คือว่ากฎหมายนี้นอกจากขัดขืนกับหลักประชาธิปไตย นะครับ ซึ่งเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับเรื่องของอำนาจของประชาชนที่เป็นใหญ่เหนืออำนาจใดๆ นะครับเรื่องของการเคารพกฎหมายคือหลักนิติรัฐนิติธรรม นะครับ แล้วก็เรื่องของ การ นะ นำไปสู่กระบวนการการเลือกตั้งเพื่อฟังเสียงของประชาชน แล้วก็ที่มาโดยเป็นผู้ที่มาจากการ สมยอมหรือว่าการยอมรับของประชาชน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไปขัดหลักประชาธิปไตยหมด แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ต้องเน้นแล้วต่างประเทศเขาเน้นแล้วก็ผมเองจะพยายามพูดคุยกับรัฐบาลต่างชาติเท่าที่จะเจอนะครับ ก็คือว่า ในแง่ของการ ละเมิดหลักละเมิดสิทธิมนุษยชนสากล วันนี้30ข้อพี่น้องไปอ่านเถอะว่ามันละเมิดไปแล้วกี่ข้อนะครับจะเคลื่อนไหวจะทำมาหากินจะนะแสดงสิทธิทางการเมืองจะแสดงออกทางการเมือง <coughs> ขออภัยครับจะรับฟังข่าวสารต่างๆเนี่ย วันนี้ถูกปิดกั้นฮะ คงจะต้องมีการสู้กันต่อไปนะครับในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนขอให้พี่น้องเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับว่าทหารได้ทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้มันขัดหูขัดตาเหลือเกินครับไอ้ลูกหลานประชาชนภาษีของประชาชนนะ แต่มันกลับมาเหยียบย่ำประชาชนเลือกที่จะเข้าข้างของฝ่ายอภิสิทธิชน อ้างความชอบธรรมต่างๆนานาแต่จริงๆเนี่ยแค่ไล่มาตามที่คุณสมศักดิ์เขาเสนอเนี่ยมันก็ผิดแล้ว นะครับแล้วจะทำการอีกหลายอย่างซึ่งนะมันจะเป็นปัญหาแน่ๆนะครับทีนี้ถ้าเกิด สมมุติว่าพี่น้องเห็นด้วยว่า ยังไงเนี่ยก็จะไม่ยอมรับนะกฎอัยการศึกจะลุกมาต่อต้าน พี่น้องก็คำถามสำคัญก็คือว่าจะต่อต้านอย่างไร นะครับจะต่อต้านอย่างไรผมไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าแต่ว่าจะนั่งคิดไปด้วยเลยตอนนี้เนี่ย นะครับก็คือว่า พี่น้องสามารถนะ หลักอย่างแรกก็คือพี่น้องต้องให้ตัวเองปลอดภัยนะอันเนี้ย เสียชีวิตไปหรือว่าถูกจับกุมคุมขังทรมานเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดี ถ้าจะทำเนี่ยต้องให้ตัวเองปลอดภัยจะปลอดภัยทำได้อย่างไรนะครับประเด็นที่2ก็คือ นะครับ อย่าไปท้าทายด้วยอาวุธถ้าจะทำต้องทำในที่ลับนะคุณไปสู้ตรงๆไม่ได้หรอก นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ท่านพูดกับสิ่งที่ท่านทำไม่จำเป็นต้องตรงกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงกัน เพราะว่าถ้าท่านทำโจ่งแจ้งปุ๊บเนี่ยท่านโดนแน่ๆ อันนี้ก็บอกไปสำหรับพวก hardcore นะครับ ผมรู้ว่ามีพวก hardcore อยู่ แล้ววันหนึ่งถ้าถึงจุดที่ประชาชนทนไม่ได้นะครับ ทหารก็จะกลายลูกหลานของประชาชนเนี่ย ก็จะถูกประชาชนที่เขาไม่พอใจไม่ยอมรับ ยิง แล้วก็จะฆ่าจะฟันกันเอง นั่นแหละก็เข้าสู่หลักของแบ่งแยกและปกครองนั้นทหารที่มีจิตสำนึกวันนี้คุณควรจะรู้ว่าคุณเป็นลูกหลานชาวบ้านชาวนานะครับ ชาวช่อง ชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่พวกมีอภิสิทธิ์ มีอำนาจนะครับ เพราะฉะนั้นพวกท่านก็ควรที่จะสมควรที่จะนะคิดให้ดีก่อนที่ท่านจะยิงทำร้ายประชาชน แต่พฤติกรรมของท่านถ้าเกิดนำไปสู่การทำร้ายประชาชนจนถ้าเขายอมไม่ไหวเนี่ยท่านก็จะเป็นเป้านะ ทีนี้หลักการสู้รบกับทหารถ้าเราไม่ยอมรับมันง่ายนิดเดียว ไม่ต้องไปยิงไปสู้ไปอะไรมันมากมายหรอกครับ อย่าส่งอาหารให้ และจงแสดงอาการต่อต้านนะครับ กับคอกเถิดทหารบ้านะชาวประชาเขาจะเลือกตั้งนะครับ อย่างเงี้ย กลับคอกเถิดทหารบ้า ชาวประชาจะเลือกตั้งแหมว่าแล้วก็พิมพ์มาเลยนะ เอาคอกหรือค่ายเนี่ยเอาค่ายหน่อยนะ นะ นะ กลับค่ายเถิดทหารบ้าปวงประชาจะเลือกตั้ง <laughs> นะเอา นะ อ๋อต้องปวงประชานะโอเคอ่ะ นี่กลับค่ายเถิดทหารบ้าปวงประชาจะเลือกตั้งนะครับ <laughs> เอาเป็นสโลแกนสำหรับรายการชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ เนี่ย เอาขึ้นไปนะครับ ควรต่อต้านปุ๊บ นะครับ นี่ เหตุผลที่คนไทยควรต่อต้านนะครับกฎอัยการศึก นะครับนี่ก็เป็นชวนคิดชวนคุยนะครับท่านจะต่อต้านหรือไม่ต่อต้านเป็นเรื่องของท่านนะครับผมมาชวนคิด <coughs> ตามเหตุผลที่พี่น้องก็ให้มาและผมก็น่าจะเห็นด้วยนะกับการที่เราควรจะประกาศจุดยืนว่าเราไม่ยอมรับอำนาจของนะครับอธิบดีกรมทหารบกเนี่ยนะครับผบ.ทบ.เนี่ย ใหญ่เหลือเกินกลางมาสั่งตัวแทนประชาชนและถามคุณมาจากไหน คุณมาจากไหนคุณกินเงินเดือนจากใคร คุณทำเพื่อใคร ถูกตามหลักประชาธิปไตยหรือไม่ถูกตามหลัก ตัวบทกฎหมายของประเทศไทยที่มีอยู่หรือไม่ นะครับคุณไปละเมิดรัฐธรรมนูญนะครับเขาประกันสิทธิของประชาชนเอาไว้อาจจะอ้างความชอบธรรมนะใช่ครับ คุณอ้างความชอบธรรมจากความมั่นคงของชาติ แต่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่คนเขารู้เขาเห็นหมดแล้ว นี่มาพูดถึงเรื่องของการจะต่อต้านทหารเนี่ย ทำได้หลายอย่างครับ นะถ้าพี่น้องจะทำจริงๆในน้ำท่าไม่ให้กินนะครับ เอายาท้องร่วงใส่ในน้ำที่จะไปให้ทหารเนี่ยนะครับ มันมีแค่ 200,000 ทั่วประเทศเนี่ยมันจะทำอะไรได้ครับ อาหารการกินไม่ยอมส่งให้นะครับ ลูกเมียครอบครัวอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณจะมาปฏิบัติการกับประชาชนเนี่ยถ้าเกิดเขาเข้าถึงครอบครัวคุณคุณจะทำยังไง ไปทำครอบครัวคนอื่นถือปืนจังก้าแล้วว่าถามว่าคุณ มาปกป้องเมืองหลวงปกป้องพวกเสนาอำมาตย์ปกป้อง คนที่คุณจงรักภักดีสีสัญลักษณ์ที่คุณทำงานให้เขานั่นแหละ ถามว่าคุณจะปกป้องครอบครัวคุณได้อย่างไร นะครับถ้าเขาจะสู้มาจริงๆเนี่ยไอ้ความคิดที่ผมนำเสนอเนี่ยผมไม่ได้ยุให้คนทำนะ แต่ผมกำลังบอกว่าวิธีการเนี่ยนะ ก็อย่าทำอะไรให้มันรุนแรงเลยนะครับถ้าเป็นลักษณะของการแซงชั่นแบบให้ทหารได้รู้ตัวเนี่ยจะเป็นเรื่องดีที่สุด ก็ต้องมีหลายมาตรการแต่ถ้าถึงขนาดทหารมันโหดมันบ้าฆ่าประชาชนเนี่ยพี่น้องก็ควรจะรู้นะครับว่าจุดอ่อนทหารมันมี นะครับมันมีเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเขาก็ต้องเล่นเราอยู่ในจุดแข็งแล้วก็จัดการกับจุดอ่อนของศัตรูเป็นเรื่องปกติถ้าต้องเป็นศัตรูกันนะ แต่วันนี้ผมไม่ได้บอกให้นะทหารกับประชาชนเป็นศัตรูกันผมอยากให้ทหารเรียกร้องให้ทหารมีจิตสำนึกนะครับ อย่าได้ไปรับใช้ชนชั้นที่บีบคั้นประชาชนแล้วก็ทำประเทศชาติเสียหายเพื่อจะให้ได้ดั่งใจของตัวเองนะครับ นี่ประกาศ ต่างๆของ นะกอรสนี่ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> นะ ก็เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามมันต่อไปว่าทิศทางของอำนาจของทหารที่มาประกาศใช้ตรงนี้นะครับซึ่งมันไม่มีความชอบธรรมพี่น้องจะต่อต้านเนี่ย ยังไงก็ดูไปด้วยเหมือนกันว่าเนี่ยไอ้สันดานของไอ้พวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปทางไหนนะครับแต่เราเนี่ยอ้าปากเราเห็นลิ้นไก่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ภาพกระดีกระดาของพวกที่ออกไปนะครับออกไปนะ ยินดีกับทหารนั่นก็เป็นไอ้พวกโลกสวยไอ้พวกหน่อมแนมนะไร้หลักการนะครับ น่ารังเกียจนะครับสำหรับชนชาติที่ให้ยอมให้ทหารมากดดันสิทธิของประชาชนทั่วไป ผิดกับหลักประชาธิปไตยผิดกฎหมายต่างๆเพียงเพราะว่าหวังว่าทหารจะเข้าข้างตัวเองให้ตัวเองได้ดังใจ มันเป็นเรื่องของความน่าเกลียดสมองหมาปัญญาควายที่สุดนะครับ แต่นี่คือความจริงครับไม่งั้นประเทศไทยมันไม่ตกต่ำอย่างที่เป็นอยู่ นะครับผมเองอยู่ไกลๆอย่างนี้ที่จริงก็ไม่ได้ เดือดร้อนอะไรนะครับแต่พอไปเห็นว่ามันก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของเราเนี่ย มันอดสะท้อนใจไม่ได้นะครับ นะก็เอาเป็นว่าขอให้โชคดีประเทศไทยนะครับ พี่น้องนะครับจะทำอะไรเนี่ยพี่น้องนั่นแหละมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการได้เต็มที่นะครับเป็นเรื่องของพี่น้องผมมาชวนคิดชวนคุยเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเอาไปพิจารณากันต่อ ถ้าเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมส่งต่อกันไปเพื่อเป็นข้อคิดให้พี่น้องนะครับเอาไป สานต่อในเชิงความคิดแล้วก็นำไปสู่แนวทางในการปฏิบัตินะครับสวัสดีครับ